นี่เราขับวิ่งสวนทางมาใช่ไหม
ไม่ได้วิ่งผมวิ่งตามเขามาไปสองคัน
อ๋อวิ่ง
มาแล้วรถพ่วงวิ่งอยู่เลนกลางเนี่ยครับ ผมเห็นก็ไกลแล้วอ่ะแต่เห็นไกลๆเลยก็คือแบบตุ๊บแล้วปุ้มไฟระเบิดเลย
ต่อหน้าเลย
ใช่แต่ว่าพี่เพื่อนเขาก็คือขับตามมาก็ห่างระยะไกลอยู่
อ๋อ
แล้วเพื่อนเขาก็เลยจอดแล้วนี่รถพ่วงไม่จอดผมก็เลยไปบอกบีบแตรบอกรถพ่วงให้เขาจอด
อ๋อเขาก็จอดอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่
เขามา คันหนึ่งขี่มาแค่คนเดียวใช่ไหมคนละคัน
ใช่ใช่บิ๊กไบค์คนละคัน
คนละคันเลย